ผมจึงอยากจะบอกคุณผู้ชมทางบ้านว่าผลิตภัณฑ์ Joellady ไม่เหมือนผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตามท้องตลาดของเรานอกจากจะมีสมุนไพรที่ดีๆหลายๆตัวมีเห็ดหลินจือมีตังกุยมี ไม่ได้บดแล้วก็ตากแห้งไม่ได้ตากแห้งแล้วบดแล้วมายัดใส่แคปซูลนะของเราพูดย้ำอยู่เสมอว่าทำการหมักให้เกิดเอนไซม์นะฮะเป็นโปรไบโอติกให้เกิดจุลินทรีย์นะครับจึงผลิตภัณฑ์ของเราจึงไปต่อได้ผลิตภัณฑ์อื่นๆที่อยู่ตามท้องตลาดแค่ยกกระชับมดลูกแล้วเสร็จแล้วก็ไปต่อไม่ได้ครับหยุดแค่นั้นเองครับแต่ของเรานะฮะที่ผมบอกไปเนี่ยข้างต้นแล้วมีเบต้ากลูแคนช่วยให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรงถ้าเม็ดเลือดขาวแข็งแรงนะครับคุณสบายใจได้ มะเร็ง ไม่ต้องกังวลนะฮะ เรื่องความดันเบา อะไรต่างๆนะฮะก็จะค่อยๆทุเลาเบาบางดีขึ้นตามลำดับนะครับจะไปเป็น step step นะครับ ผมขอ สามถึงห้า กล่องนะครับแล้วก็นะครับ มดลูกเขาก็จะค่อยยกกระชับแล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆจนกลับมาเป็นปกตินะฮะจนกลับมาเป็นมดลูกที่ปกตินะฮะปากมดลูกก็จะกลับเข้ามาอยู่ที่จุดเดิมนะฮะเป็นมดลูกปกตินี่ช่องคลอดนะครับผมนะฮะ เมื่อมดลูก กลับมาเป็นแบบนี้แล้วปัญหาข้อที่หนึ่งนะฮะหน้าท้องกลมไม่มีแล้วครับ ประจำเดือนมาไหลทิ้งหมดเลยนะครับปวดท้องประจำเดือนไม่มีแล้วครับไม่เจ็บไม่ปวดเพราะไม่มีของเสียตกค้าง มีกลิ่นภายในก็ไม่มีแล้วครับเพราะมันไม่มีอะไรตกค้างอยู่ในมดลูกนะครับผมมีฤดูขาวมาตลอดก็มีแค่ก่อนหน้ามีประจำเดือนเพียงสามวันนะครับผมก็ไม่มีนะครับ ช่องคลอดหลวมก็ไม่หลวมแล้วครับกระชับมดลูกกระชับช่องคลอดก็กระชับ ถุงใต้คอก็กระชับถุงใต้ตาก็กระชับคุณผู้หญิงที่มีเหนียงห้อยตรงนี้ก็กระชับนะครับผมนะฮะ มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นระบบของร่างกายนะครับผม มีลมเข้าออกก็อาจจะมีนิดหน่อยเพราะความฟิตนะครับผมอันนี้อาจจะมีนิดหน่อยเป็นปกติครับผมแต่ไม่มีเยอะแบบประเภทที่ผมไปเจอแล้วว่าเหมือนผีหลอกอยู่ดีท้องกลางแค่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปปากซอยกลับมาท้องป่องเลยลมเข้าครับไม่มีครับนะฮะแล้วก็เสี่ยงต่อเนื้องอกช็อกโกแลตซีสต์มะเร็งไม่เสี่ยงอีกแล้วครับนะฮะมีเบต้ากลูแคนมีพลูคาวมีเห็ดหลินจือตัวนี้ สมุนไพร ต่างๆที่ผมกล่าวมายังมีอีกเยอะแยะที่ผมพูดไม่ได้เพราะมันเป็น ลิขสิทธิ์ของเรานะฮะเป็น ความลับของเราที่เราต้องปิดเอาไว้นะฮะนะครับ แล้วก็เมื่อมดลูกกลับเข้าสู่ปกตินะครับหลายท่านที่ผมโดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่ผมได้ติดตามนะฮะที่มีเพศสัมที่ มีเนื้องอกในมดลูกแล้วคุณสามีขอมีอะไรด้วยแต่ว่า ไม่อยากมี พอทานไปสามกล่องนะฮะกล่องที่สามมดลูกกลับเข้าสู่ปกติมีผังผืดไหลออกมามีสะเก็ดเนื้องอกหลุดออกมาเป็นหัวไม้ขีดเขาดีใจมากเลยครับปรากฏว่า สามจุดเจ็ด เซนไม่ต้องผ่าตัดครับดีไหมฮะเริ่มจากง่ายไปหายากนะไม่อย่าเพิ่งไปทำอะไรอย่าเพิ่งไปตัดมดลูกอย่าเพิ่งไปผ่ามดลูกมดลูกเป็นสิ่งที่ควรสงวนของคุณผู้หญิงเป็นศูนย์บัญชาการใหญ่นะรับคำสั่งจากสมองสำคัญมากนะครับควรใส่ใจในเรื่อง แล้วก็ปรากฏว่าได้คุยกันตามที่ผมเวลาผมคุยกับลูกค้าผมจะคุยตรงๆว่าพี่มีอะไรพูดมาตรงๆเลยเขาบอกว่าตอนนี้มีความสุขมากมีความสุขในครอบครัวความรักความอบอุ่นกลับมาเวลาคุณสามีขอมีอะไรด้วยเขาก็มีความรู้สึกมีความต้องการทางเพศ มีน้ำหล่อลื่นนะฮะนี่คือสมุนไพรที่ดีนะฮะนี่ฮะเป็นมันเป็นเรื่องของเอ่อความรักในครอบครัวนะครับนะฮะก็คุณผู้ชมทางบ้านก็คิดตามผมด้วยนะครับนะฮะ อ่า มีเพศสัมพันธ์เจ็บก็ไม่เจ็บแล้วอ่าข้อนี้ระวังให้ดีนะครับคุณผู้ชายทั้งหลายนะฮะถ้ามดลูกเขาปกตินะครับจากติดลูกยากติดลูกง่ายนะครับผมติดลูกง่ายนะครับแล้วก็ไม่แท้งลูกง่ายแล้วนะครับเนี่ยจะติดลูกง่ายแล้วก็ไม่มีครับท้องนอกมดลูกนะฮะอ่าไม่มีสาวๆก็กลับมามีเสน่ห์นะครับผมผมมีโอกาสได้คุยกับน้องคนหนึ่ง นะฮะก็ตอนที่มดลูกกลางก็คุณสามีก็ทำแต่งานทำแต่งานนะครับมีโอก็ทำโอที่โรงงานไม่ค่อยอยากจะกลับบ้าน แต่พอได้ทานผลิตภัณฑ์ Joellady ไป หมวยไปทำอะไรมา ไปทำอะไรมาทำไมผิวพรรณดีขนาดนี้ทำไมมัน กลิ่นหอมยั่วยวนใจขนาดนี้ไปทำอะไรบอกตรง ก็บอกน้องหมวยก็บอกสามีว่าผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เป็นอย่างเงี้ยคุณสามีชอบใจมากหลังจากนั้นทำงานตรงเวลาครับที่โรงงานกลับมาทำโอที่บ้านตลอดเลยนะครับนะโทรหาภรรยาโทรหาน้องหมวยตลอดอยู่ที่ไหนกลับหรือยังเลิกงานหรือยังมันเป็นแบบนี้จริงๆครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อีกเรื่องครับคุณผู้ชมนอกจากโจเอล Lady แล้วนะฮะผมยังแนะนำลูกค้าให้รับประทานควบคู่กับ น้ำผลไม้สมุนไพรเฮิร์บวีครับผมนะฮะน้ำผลไม้สมุนไพรเฮิร์บวีนะครับ น้ำผลไม้สมุนไพรเฮิร์บวีนะฮะก็ ผลิตโดย ท่านด็อกเตอร์เช่นเดียวกันนะครับผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายต่างๆนั้นนะฮะทำการหมักทำการขบวนขบวนการขั้นตอนของเอนไซม์ให้เกิดจุลินทรีย์ที่ดี มันไม่ได้มีอะไรพิสดารอะไรหรอกครับแต่ว่ากรรมวิธีที่ผู้ผลิตใช้นั้นที่ได้เรียนมาจากสหรัฐอเมริกานั้นขั้นตอนเมื่อเป็นน้ำเสร็จแล้วท่านก็ได้ใช้เทคโนโลยีนะครับผ่าโมเลกุลจนละเอียดนะครับแล้วก็เติมสิ่งที่ มีประโยชน์คือจุลินทรีย์นะฮะทำให้เกิดจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ใช้ทฤษฎีเซลล์ซ่อมเซลล์ร่างกายของเรานั้นมีเซลล์ประมาณหกสิบล้านล้านเซลล์นะครับที่อยู่ในร่างกายของเราตับไตหัวใจม้ามปอดคือเซลล์หมดนะฮะแต่หกสิบล้านล้านเซลล์นั้นผมเรียนคุณผู้ชมทางบ้านตามตรงว่าผมก็ไม่รู้ว่ามีมันมีอะไรหกสิบล้านล้านเซลล์นะสิ่งที่ผมรู้ก็คือหูตาจมูกปากตับไตหัวใจม้ามปอดนี่คือเซลล์ผิวหนังนะครับเส้นผมเล็บนะครับฟันลิ้นนั่นคือเซลล์เซลล์พวกนี้นับวันก็ล้วนแล้วแต่จะเสื่อมลงไปนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรานั่นแหละครับรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ทานน้ำดื่มน้ำที่ไม่สะอาดคุณผู้ชมทางบ้านรู้ไหมครับว่า ผู้ลากมากดีหรือคนที่เขารวยมากๆในบ้าน ไม่ได้ดื่มน้ำในบ้านเรานะครับเขาสั่งน้ำแร่ที่ต่างประเทศเข้ามาดื่มกันในครอบครัวนะครับมันเป็นความจริงนะฮะแล้ววันนี้ครับถ้าคุณดื่มน้ำไม่สะอาดนะมันมันเป็นต้นเหตุของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะฮะถ้าน้ำนั้นมันมีความหวานมากเกินไปถ้าน้ำนั้นมันมีก๊าซคาร์บอนมากเกินไปถ้าน้ำนั้นมีแอลกอฮอล์ไปกันใหญ่เลยครับคุณผู้ชมครับ แล้วน้ำผลไม้สมุนไพรเฮิร์บวีทฤษฎีเซลล์ซ่อมเซลล์ครับ ดื่มเข้าไปแล้วนะฮะจะไปซ่อมเซลล์ที่เสื่อมนะครับผมนอกจากจะผ่าโมเลกุลจนละเอียดแล้วนะครับขบวนการขั้นตอนยังทำให้น้ำผลไม้นี้มีสภาวะของความเป็นด่างนะฮะ คุณทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์มากจนเกินไปหรือคุณดื่มน้ำที่ไม่สะอาดคุณทานเนื้อสัตว์มากเกินไปร่างกายจะเกิดภาวะของความเป็นกรดคุณได้คุณเคยได้ยินไหมครับว่าเกิดกรดแก๊สในร่างกายในกระเพาะอาหารคุณก็ต้องไปหาซื้อยาลดกรดลดแก๊สนั่นคือสภาวะของความเป็นกรดนะฮะร่างกายถ้า คุณกินอาหารไปแล้วอาหารเข้าสู่กระแสเลือดทำให้เลือดเป็นกรดแสดงว่าร่างกายของคุณไม่สมดุลนะฮะเลือดมีสภาวะความเป็นกลางค่อนข้างไปทางด่าง น้ำผลไม้สมุนไพรเฮิร์บวีนะครับมีสภาวะของด่างหรืออัลคาไลน์ สิ่งนี้มะเร็งเกลียดมาก เนื้องอกสายพันธุ์ที่โตเร็วเขาเกลียดมากเขาไม่ชอบนะครับจึงไม่ต้องสงสัยว่าที่ผมแนะนำให้ลูกค้าหลายท่าน ที่รับประทาน Joellady ควบคู่กับน้ำผลไม้สมุนไพรเฮิร์บวีทำไมอาการทุเลาเบาบางดีวันดีคืนนะครับเพราะทฤษฎีเหล่านี้นั่นเอง มันเป็นอาหารครับมันไม่ใช่ยานะครับเป็นอาหารที่ร่างกายต้องการจริงๆซึ่งปัจจุบันนะครับ อาหารประจำวันที่เรารับประทานกันอย่าว่าแต่คุณผู้ชมทางบ้านเลยครับบางครั้งผมออกไปพบลูกค้าเวลาผมหิวบางทีผมก็รับประทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสเด็ดๆมันมีทั้งเครื่องปรุงรสทั้ง น้ำตาลทรายขาวทั้งอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดน้ำตาลทรายขาวก็มีสารฟอกขาวนะเครื่องปรุงรสก็มีสารฟอกขาวเป็นอันตรายต่อร่างกายมาก เป็นอันตรายต่อตับมากเมื่อคุณทานเข้าไปเยอะๆส่งผลให้ เลือดนั้นมีสภาวะเป็นกรดเลือดหนืดนะฮะเมื่อผ่านไปที่หัวใจหัวใจทำงานหนักไหมครับหัวใจก็ทำงานหนักครับหัวใจทำงานหนักมากกว่าเดิมสภาวะของความดันก็เกิดขึ้นนะฮะเมื่อเลือดที่หนืดผ่านหัวใจเสร็จนะฮะผ่านไปที่ไตคุณคิดว่าไตคุณจะอยู่เฉยๆไหมครับไตคุณฟอกตลอดนะฮะน่าสงสารนะครับคุณสงสารหัวใจกับไตไหมครับอยากให้เขาหยุดทำงานไหมครับบอกเขานะให้เขาหยุดได้นะครับแต่ผมผมไม่ให้หยุดนะครับให้ทำไปเรื่อยๆเพราะผมมีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆดูแลสุขภาพและผมก็แนะนำให้ลูกค้าผมที่ฟังผม ที่ดูผมนะที่ฟังผมจากรายการวิทยุที่ดูดูผมจากรายการเคเบิลทีวีหรือจากสื่อ YouTube นี้นะครับให้ได้รับประทานสิ่งที่ดีๆนี่คืออาหารแห่งชีวิตครับอาหารดำรงชีวิตครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ คุณอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับฟังผมพูดฟังผมโม้ไปซะเยอะแยะนะครับคุณอย่าเพิ่งเชื่อผมถ้าคุณมีปัญหาต่างๆเหล่านี้หรือใครมีปัญหาสภาวะของความดันจากไขมันมีโรคหัวใจมีโรคไตนะครับมีเบาหวานนะฮะเมื่อคุณรับประทานอาหารทำให้เลือดหนืดคุณทานน้ำตาลส่วนเกินมากเกินไปฮะตับอ่อนทำงานหนักมากครับ คุณทำอย่างนี้ติดต่อกันเป็นเวลาเดือนเดือนเป็นเวลาปีปีผ่านไปห้าปีสิบปีทำไมคนถึงเป็นเบาหวานเยอะครับตับอ่อนเสื่อมฮะแล้วก็ฉีดอินซูลินครับฉีดกันจนตายไปข้างนะครับไม่หมอก็คุณนะครับนะฮะแผลก็รักษาไม่หายแต่เมื่อลูกค้าที่ผมแนะนำให้รับประทานผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวนี้นะครับ แผลก็แห้งดีขึ้นตามลำดับไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เพราะเขาเป็นอาหารที่ร่างกายต้องการเมื่อเซลล์แข็งแรงเซลล์เขาไปซ่อมส่วนนั้นเองครับนะครับวันนี้ใครที่ดูรายการนี้อยู่นะครับผมสนใจผลิตภัณฑ์นี้ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกับเบอร์ที่อยู่ที่หน้าจอได้นะครับเรามีโปรโมชั่นสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับ เอาคนที่รักสุขภาพนะครับถ้าโทรมาเล่นๆไม่ต้องโทรมาครับนะครับเสียเวลาครับเอาคนที่รักสุขภาพนะครับโทรมานะครับเรามีโปรโมชั่นให้คุณเอาผลิตภัณฑ์ดีๆนี้ไปรับประทานนะครับ Joellady นะครับแล้วก็น้ำผลไม้สมุนไพรเฮิร์บวีครับวันนี้ผมก็พูดมาเยอะเหนื่อยแล้วครับผมอยากพักผ่อนนะครับก็ผมอยากจะบอกว่าน้ำผลไม้สมุนไพรเฮิร์บวีดื่มไม่ยากครับ พูดซะเหนื่อยขอดื่มให้ดูสักหน่อยครับน้ำผลไม้สมุนไพรเฮิร์บวีนะครับ สีเหมือนน้ำมะนาวครับผม แต่รสชาติเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ อ่า เปรี้ยวๆหวานๆเหมือนน้ำส้มคั้นครับ เมื่อเปิดแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะครับจะดื่มอร่อยมากแล้วจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสที่อยู่ใน น้ำผลไม้นี้จะมีอายุยืนยาวมากและก็จะเข้าไปในร่างกายของคุณนะครับทำให้คุณมีอายุยืนยาวเช่นกันนะฮะผมอยากจะเห็น คุณผู้ชมทางบ้านนะฮะ ที่ แก่แบบสุขภาพดีที่สูงอายุนะฮะขอโทษนะฮะอย่าใช้คำว่าแก่เลยครับ ที่สูงอายุแล้วสุขภาพดีนะครับผมไปพบหลายๆท่านผมสงสารครับ บางคนถือยาเป็นถุงๆฮะ มารับสินค้าจากผมฮะ ผมเห็นแล้วผมน้ำตาจะไหล บางคนป่วยทั้งบ้านเลยครับ นะฮะ ผลิตภัณฑ์นี้ ท่านด็อกเตอร์ ตั้งใจทำเพื่อช่วยมนุษย์นะครับแต่เรามีค่าใช้จ่ายนะฮะเพราะฉะนั้น ราคาเราจึงขายไม่แพงครับ สนใจโทรมาที่เบอร์ ที่โชว์อยู่หน้าจอนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้พบกันโอกาสหน้าเมื่อมีผลิตภัณฑ์ดีๆผมก็จะกลับมาพบคุณผู้ชมเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับวันนี้ผมธนบดีธนเศรษฐานะครับหรือ ผู้จัดรายการหรือดีเจพอต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ